สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับผม Boonbaramee เก้าสิบแปด Channel นะครับใน อี พี นี้นะครับจะพาพี่ๆมาส่องดูพระแท้นะครับ พระสวยงามแล้วก็พระที่ได้รับความนิยมในยุคปัจจุบันนะครับ สามารถที่จะมาดูมาเรียนรู้แล้วก็ที่สำคัญก็คือ สามารถที่จะแบ่งปันได้นะครับนะครับใน อี พี นี้เนาะ อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งนะครับที่ผมได้รับเหรียญสวยๆมานะครับ เป็นเหรียญสวยๆนะครับที่ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นนะฮะไม่ค่อยเห็นนะครับ มี เอ่อของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ชื่อรุ่นว่าเพชรพญาธรนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเหรียญของปีนี้นะครับ นี่ ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ แล้วก็เหรียญรุ่นนี้นะครับ ดูมาแล้วสวยงามมากนะครับ เนื่องจากว่า มีทั้งหลวงพ่อพัฒน์นะครับ และหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่เป็นอาจารย์นะครับ นี่นะครับ ข้างๆเป็นพุทธซ้อนเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ นี่เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ ดูจาก บริบทตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ นะครับ ในมือผมนี้เป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับ ลงยา สีประจำวันนะครับ เจ็ดสีในหนึ่งลังนี้จะมี แต่ละสีนี่จะมีแค่เหรียญเดียวนะครับ เดี๋ยวลงเนื้อกระไหลเงินลงยาเจ็ดสีเจ็ดวันนะครับ อันนี้เป็นคนที่เกิดวันอังคารนะครับ สามารถที่จะ มาเป็นเจ้าของได้นะครับ นะครับ นี่ข้างหน้าเป็น หลวงพ่อพัดข้างหลังเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ของวัดห้วยด้วนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ชื่อเพชรพยาธรนะครับ หรือทิพยธรนะครับ แต่ชื่อรุ่นคือเพชรพยาธร เป็นลงยานะครับ สีชมพูวันอังคารนะครับ คุยพื้นด้วยนี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่ดูจาก นะครับ ไม่ได้ลงกล้องนะครับ แค่ซูมเฉยๆนี่ครับ นี่เป็นกระไหลเงินนะครับ นี่เป็นกระไหลเงินนะครับ ด้านหน้าเป็นเหรียญทรงกลมนะครับ ผู้ชายนะครับ นี่เพชรพยาธรหลายท่านก็คงรู้จักนะครับ ว่าจะเน้นในเรื่องของความรักความ เสน่ห์นะครับ เมตตาอะไรพวกนี้นะครับนะครับ นี่คือด้านหลังเหรียญนะครับ นี่ตัวเพชรพยาธร มียัน นะครับกำกับนะครับ นะครับนี่ นะครับมีเขียนตอกโค้ดว่ากองอคือกระไหลเงินนะครับนะครับ ข้างล่างคือเป็นเลขโค้ดนะครับมีเลขนะครับ มีตอก มีโค้ดนะครับ โค้ดดาวกระจายแล้วก็มี นะหมายเลขกำกับคือเจ็ดสามนะครับใต้ว่าเขียนเพชรพยาธรนะครับ นี่นะครับนี่คือความละเอียดนะครับ ของตัวยันนะครับ เป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับ ลงยาประจำวันเกิดวันอังคารนะครับ นี่ท่านใดที่อยากจะได้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ทาง Boonbaramee เก้าแปด Channel นะครับ หรือจะติดต่อได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ที่ทิ้งไว้อยู่ข้างล่างนี้นะครับ โอเคครับสำหรับในรุ่นนี้นะได้เห็นชัดๆแล้วนะครับ ว่ารุ่นนี้นะครับ มีความสวยงามยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับใน อี พี ต่อๆไปนะครับ อี พี นี้ขออนุญาตไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ